สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ พบกับช่อง YouTube THA internews นะครับ ติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกัน วันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คุณเปลวสีเงินเขียนบทความลงเว็บไซต์หนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ชื่อเรื่องว่า สองจอมชักแห่งยุทธภพ ซึ่งรายละเอียดมีดังต่อไปนี้นะครับ ท่านนายกนี่ขยันจริงๆ วานซืนไปบ้านโป่ง ราชบุรีเมื่อวานประชุมครม.แมปแมปวันนี้ สิบห้า มีนาหกหก ไปนราธิวาสอีกแล้ว เห็นข่าวว่าไปเปิดแพขนานยนต์ที่ด่านศุลกากรอำเภอตากใบ ยังไงแล้วก็ซื้อปลากุเลาเค็มตากใบติดมือมาฝากสักตัวนะครับ ก็ติดใจนะ จากที่คุณนิพนธ์บุญญามณีเคยเอามาให้ชิมหลายปีก่อน ผมเลยเหมือนแมวละเมอ หากลิ่นเกี่ยมฮื้อ ครม.เมื่อวานคงเป็นนัดสุดท้ายของรัฐบาลที่จะครบวาระ สี่ ปีในวันที่ ยี่สิบสี่ มีนา จากนั้นแต่ละคนก็แต่ละพรรคก็แยกย้ายกันไปเลือกตั้ง แต่คณะรัฐมนตรีแม้ครบวาระก็ต้องเป็นรัฐมนตรีรักษาการไปเรื่อยๆ จนกว่าจะมีรัฐบาลใหม่มาแตะมือ แต่รัฐบาลคงไม่อยู่จนถึงวันสุดท้าย น่าจะยุบสภาก่อนสักวันสองวัน ดังนั้นก่อนจะมีพระราชกฤษฎีกายุบสภาออกมา รัฐมนตรีคนไหนจะย้ายพรรคก็ลาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีสักช่วงนี้ ไม่งั้นยุ่งตายห่า สมมุติเป็นรัฐมนตรีพลังประชารัฐจะย้ายไปเพื่อไทย แต่ไม่ลาออกเป็นรัฐมนตรีรักษาการไปเรื่อยๆ ก็ไม่ต่างจระเข้ผสมพันธุ์ตะกวด ออกลูกมาตั้งชื่อเรียกไม่ถูกกันเลยทีนี้ ฉะนั้นภายใน สองสาม วันนี้เอากันว่าให้ถูกฝาถูกฟังละ ที่ถูกจ้องจับตามากที่สุดเห็นจะไม่มีใครเกินสองคนนี้ คือนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม กับนายสมศักดิ์เทพสุทิน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ปัจจุบันสังกัดพลังประชารัฐ แต่ชาติกำเนิดมาจากเพื่อไทยทั้งคู่ อื้ออึงรกหูมาตลอดสองมิตรนี้ย้ายแน่ ย้ายไปไหน ย้ายจากคันมารดาพลังประชารัฐสู่เชิงตะกอนเพื่อไทยงั้นหรือ เห็นนักข่าวเฝ้าเซาซีถามจนผมรำคาญแทนสองท่านรัฐมนตรี รัฐมนตรีสมศักดิ์นั้นเห็นเขายกย่องกันเหลือเกินว่าเซียนเหนือเมฆทางการเมือง จะพูดจะจาอะไรแต่ละคำต้องแหงนหน้าอย่างฟ้าอย่างดิน พลางอมยิ้ม ซ่อนหยัน ก่อนเอื้อน เอ่ยวาจาเนิบนาบเชิงปรัชญาประมาณว่าตั้งแต่เป็นนักการเมืองมา ผมไม่เคยเป็นฝ่ายค้านเลย โอ้ ช่างลุ่มลึกในลีลากระไรปานนั้น ข้าน้อยนับถือนับถือ ขอคารวะสามจอก ส่วนนายสุริยะผู้ที่เคยประกาศกลางจอโทรทัศน์ว่าผมจะไม่ขอรับตำแหน่งรัฐมนตรี ก็ตอบนักข่าวที่เซาซีถามเช่นกัน ว่าผมอยู่พลังประชารัฐไม่ย้ายไปไหน สรุปตามลีลาสองมิตรวันนี้ชั่วโมงนี้ยังอยู่พลังประชารัฐ แต่พรุ่งนี้ชั่วโมงหน้าไม่รู้อยู่ที่ไหนไม่แน่ นี่มันเซียนเซนกลับชาติมาเกิดชัดๆนี่นา แต่นักข่าวแกะทิศทางตามรอยตีนสองเซียนพบร่องรอยเหยียบหิมะชัดว่าเซียนสุริยะเซียนสมศักดิ์ส่วนวิญญาณไปเพื่อไทยแล้ว ส่วนกายยังอยู่ในตำแหน่งเสนาบดีเพื่อดูทิศทางให้แน่ใจว่าระหว่างอยู่กับไปข้างไหนจะได้เป็นฝ่ายรัฐบาลชัวร์ๆเมื่อแน่ใจแล้วส่วนกายกับส่วนวิญญาณค่อยๆชักเข้าชักออกตามทิศทางไปบรรจบเป็นร่างเซียนอยู่พักนั้น พูดกันตรงๆ ผมสงสัยทำไมนักข่าวจึงให้ราคาสมศักดิ์สุริยะมากถึงขั้นตามถามเช้า ถามเย็นขนาดนั้นก็ไม่รู้หรือสองคนนี้จะเป็นโอปาติกะที่คนใดคนหนึ่งจะเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบจากการเลือกตั้งเดือนพฤษภาถึงตั้งหน้าตั้งตารุกเร้าเซ้าซี้จนน่ารำคาญหรือการเมืองถ้าขาดสองคนนี้จะตั้งรัฐบาลไม่ได้ประเทศไทยจะไม่เจริญผมไม่เข้าใจจริงๆใครรู้ช่วยบอกเอาบุญทีเถอะยังนึกชอบบิ๊กป้อมด้วยซ้ำที่นักข่าวเซ้าซี้ถามสองสอจะอยู่จะไปท่านตอบว่าใครจะไปก็ไปเลยยังดีนะบิ๊กป้อมไม่บอกจะแถมวัวแถมควายให้ด้วยนอกจากมีเงินซื้อมุ้งกางแล้วสองสอนี้มีอะไรอยากให้คุณชูวิทย์ช่วยสืบเสาะมาเฉลยให้หน่อยสสเขตเนี่ยนะครับก็ไม่กล้าลงอาศัยอานิสงส์มุ้งแลกปาร์ตี้ลิสต์อันดับต้นๆแถมเก้าอี้รัฐมนตรีตอนนี้มุ้งเปล่าหรือเหลือติดมุ้งกี่หัวหรือแอบไปกางมุ้งรอท่าไว้ที่บ้านอื่นล่วงหน้าแล้วเทียบลีลากับราคาแล้วน่าเอียนเวียนหัวผมอยากบอกว่าท่านจะเหาะไปสถิตวิมานไหนในความเป็นเทพผู้ไม่เคยเป็นฝ่ายค้านก็เชิญรีบๆเหาะไปสถิตวิมานนั้นเถิด ไม่ผิดหรอกที่คืนเชื้อชาติสัญชาติเพื่อไทยเพราะคราวนี้แหละจะได้เป็นฝ่ายค้านประเดิมอยากสักทีจะว่าไปสองเซียนนี่ก็สมราคาเพราะมองขาดว่าอยู่พลังประชารัฐถ้าปาร์ตี้ลิสต์หลุดอันดับ หนึ่งถึงห้า ถือว่าเสี่ยงสูงที่จะต้องกลับไปนอนเกาสะดืออยู่บ้านสู้กลับไปเพื่อไทยไม่ได้อยู่ในอันดับ หนึ่งถึงยี่สิบ ถือว่าเสี่ยงต่ำส่วนเก้าอี้รัฐมนตรีประเมินตอนนี้ไม่สู้ประมูลตอนนั้น ก็แค่นั้นแหละชลน่านประกาศแล้วแลนสไลด์สามร้อยสิบเสียงการระบุจำนวนเป๊ะๆแสดงว่าทุกเขตทุกปาร์ตี้ลิสต์เขามีตัวพร้อมและมีคนจองเต็มหมดแล้วแบบนี้สมศักดิ์สุริยะมิเป็นส่วนเกินพรรคเขาไปแล้วหรือหรือแอบดีลกันไว้ล่วงหน้าเป็นปีๆแล้วเพื่อไทยเขาจึงกันที่พอให้สองตูดเบียดเนื้อที่สองตูดเบียดคงตกตารางเมตรละหลายสิบล้านราคาพอกระฟัดหมู่บ้านแสนสิริ เอส ซี เอส เอส เลยเชียวนะคิดสรตะหักลบกลบหนี้แล้วอยู่พลังประชารัฐเสี่ยงสามต่อต่อแรกจะได้เป็นรัฐบาลไหมต่อที่สองปาร์ตี้ลิสต์จะได้มากไหมและต่อ และทั้งสองต่อส่งผลถึงต่อที่สามคือตำแหน่งรัฐมนตรีโดยตรงแต่ถ้าย้ายไปอยู่เพื่อไทยเสี่ยงสี่ต่อจะได้เป็นรัฐบาลไหมได้ปาร์ตี้ลิสต์อันดับต้นๆไหมได้เป็นรัฐมนตรีไหมและต่อที่สี่จะได้เป็นฝ่ายค้านครั้งแรกของนักการเมืองของการเล่นการเมืองไหมแต่กับเพื่อไทยเหนือกว่าตรงว่าบางรายการมีช่องว่างให้ต่อรองราคาได้เช่นปาร์ตี้ลิสต์ในอันดับที่ไม่หลุดแน่เป็นต้นแต่ถ้าผมเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยหรือพลังประชารัฐก็ไม่วางสถานะพรรคเป็น สำนักโคมแดงที่พร้อมเปิดประตูอ้ารับแขนทุกคนที่สักแต่ว่ามีเงินเพราะทุกสำนักแม้กระทั่งสำนักโคมแดงก็ยังมีศักดิ์มีสีไม่เชื่อไปถามโป๊อ่างซ้อและโป๊อ่างซ้อไม่เคยชักดาบพร่ำเพรื่อยามชักแม้คนตายก็ไม่เคยเห็นว่าเขาชักออกมาตอนไหนแต่สมศักดิ์สุริยะชักเข้าชักออกจนผมชักรำคาญจริงๆโทษทีนี่คือสิ่งที่คุณเปลวสีเงินนั้นเนี่ยครับเขียนเอาไว้ในเช้าวันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับกับเรื่องของคุณสมศักดิ์และคุณสุริยะก็จับตาดูต่อไปมีข่าวกันแว่วๆว่า สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้นจะไปเปิดตัวกับพรรคเพื่อไทยก็รอดูนะครับถ้าไปเปิดตัวกับพรรคเพื่อไทยจะลาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีไม่ต้องรักษาการหรือไม่นี่ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจน่าติดตามอย่างยิ่งครับ